สวัสดีครับ มาพบกับ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับ วันนี้จะพามาดูรถ เจ็ด ที่นั่งสุดคุ้มนะครับ ที่เรียกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตของบ้านเราเลยนะครับ กับนี่เลยฮะ Toyota Fortuner นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะครับผม ออโต้นะ ปี สองพันเก้า นะฮะ โฉมนี้เรียกว่าเป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับผม ไฟหน้านี้เปลี่ยนแล้วจากรุ่นเดิมนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ กระจังหน้านี่เท่ๆเลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคันนี้นะฮะ เครื่อง สามพัน วี เอ็น Turbo นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับผม มาดูรายละเอียดตัวรถกันบ้างนะครับผม ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ได้ล้อใบพัดนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะ ที่เรียกว่าตรงสเปคกับรถ เอส ยู วี เลยนะครับผม อ่า มาครับ ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับ บอดี้สวยเดิมนะครับ ตัวถังบางมากนะฮะ คันนี้มีครบครับผม บันไดข้างราวโหนนะครับ สปอยเลอร์นะ นี่ให้ดูรอบๆคันกันนิดนึงนะฮะ อ่ะ มาเปิดดูด้านหลังนะครับ นี่ พับให้ดูเลยนะครับผมนะ เบาะนี่ปรับได้หลายฟังก์ชันมากนะครับ นอกจากจะพับแบนแบบนี้นะครับ นี่ยังปรับเป็นแขวนได้แบบนี้ด้วยนะฮะ เอาไว้ขนของใส่ของนะครับ เรียกว่าเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์จริงๆนะครับ เรียกว่าไปไหนไปกันได้ทั้งครอบครัวนะ แล้วก็สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปใช้งานในเมืองนะครับ หรือว่าจะขึ้นเขาลงห้วยก็แล้วแต่นะ เรียกว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม อ่า ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันต่างๆในตัวรถกันบ้างนะครับ อ่า เชิญเลยนะฮะ มาครับผม มาพูดถึงนะครับ ดูจากด้านในนะ เรียกว่าดูสวยเรียบหรูมากๆนะครับผมได้เบาะหนังสีเบจมาแบบนี้นะครับผมนะ ตัดกับคอนโซลสีเทานะฮะ มีลูกเล่นเป็นลายไม้นะ เรียกว่าสวยลงตัวมากๆนะครับ ออปชั่นที่ให้มาด้วยนะ ที่น่าสนใจนะครับ รุ่นนี้ก็คือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ แอร์ดิจิตอลนะครับ แล้วก็จะได้เป็น Cruise Control มาด้วยนะฮะ รุ่นนี้ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หรือฟังก์ชันการใช้งานปรับไฟฟ้านู่นนี่นั่นเรียกว่ามาครบมาเต็มจริงๆนะครับ กับ Fortuner รุ่นนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูเบาะตอนสองกันบ้างดีกว่าเนาะว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ เปิดเปิดมาเลยนะ โอ้โห น่านั่งมากนะครับผม ห้องโดยสารที่ดูกว้างมากๆนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกครับ สีเบจนะฮะ ทำให้ดูสบายตานะน่านั่ง แล้วก็ห้องโดยสารดูกว้างด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพนักพิงมาให้นะครับ สำหรับคนที่นั่งแถวที่สองเนาะ ก็นั่งสบายครับ ตรงหัวก็สามารถปรับเลื่อนได้นะ ปรับเลื่อนได้นะฮะ เรียกว่านั่งสบายจริงๆครับ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ย เรียกว่ามีทุกช่องเลยนะครับ เป็นแอร์เพดานนะ มาพร้อมกับระบบแอร์ดิจิตอลครับ อย่างที่บอกนะฮะ กดออโต้ปุ๊บนะฮะ เย็นฉ่ำทุกที่นั่งแน่นอนนะ เรียกว่าโอ้เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้จริงๆนะครับ รุ่นนี้นะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม ปึ๊บมาครับผม มาพูดถึงในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับผม คันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์ดีเซล common rail นะครับขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะฮะหรือว่า สามพัน ซีซี นั่นเองนะครับผมตัวนี้เป็น วี เอ็น Turbo นะครับผมระบบ Intercooler จะอยู่ด้านบนนะเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ เกียร์ออโต้แบบ สี่ speed นะครับแล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส นี่เรียกว่าทั้งแรงนะครับผมแล้วก็ต้อง safety ด้วยนะฮะห้องเครื่องเรียกว่าสวยเดิมจริงๆนะครับคันนี้ใครที่สนใจนะครับกับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งสุดคุ้มนะครับกับราคาสุดพิเศษนะฮะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคานี้นะไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์นะฮะผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับเรียกว่าสุดคุ้มเลยกับราคานี้นะฮะใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูตัวจริงนะครับเรียนเชิญได้เลยที่ ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชนะครับที่ร้านมี เจ้าหน้าที่นะครับผมนะหรือว่าทีมงานคอยให้คำแนะนำคอยพาไปทดลองขับรถนะครับผมรับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอยากได้รถสวยคัดคุณภาพนะครับผมมาที่นี่เลย ทรัสตี้ ออโต้เทรด โคราชครับขอบคุณมากครับ